ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารของครัวเรือนญี่ปุ่นเนี่ยสูงสุดในรอบแบบ 40 กว่าปีเลยนะคะ ข้าวหน้าไข่หอยเม่น หรือที่เรียกอูนิด้งนะบางร้านราคาพุ่งไป 15,000 หรือ 18,000 เยนต่อชามแล้วค่ะ
หา 4-5,000 บาทเลยนะ
ตอนนี้ประชากร1ใน 4 ของประเทศ อายุเกิน 65 ปีไปแล้ว มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2040 เนี่ย ญี่ปุ่นอาจจะขาดแรงงานถึง 11 ล้านคน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องญี่ปุ่นกันนะครับ จริง ๆ ญี่ปุ่นกำลังเจอปัญหาที่เขาเรียกว่าแผ่นดินไหวทางเศรษฐกิจอยู่เงียบๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วทางออกจะเป็นยังไง เราลองเริ่มจากภาพที่คนเห็นชัดสุดก่อนเลย เรื่องท่องเที่ยวที่บูมมากๆ ข้อมูลบอกว่าปี 2024 เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะถึง 36 ล้านคนเลยนะครับ ใช้จ่ายกัน 8 ล้านล้านเยน กลายเป็นภาคส่งออกอันดับ 2 รองจากรถยนต์ไปแล้ว แน่นอนว่าเงินเยนอ่อน มันช่วยเยอะเหมือนลดราคาทั้งประเทศ แต่มันมีด้านมืดด้วย
ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า over tourism อะค่ะ คือนักท่องเที่ยวล้นเมือง อันนี้กำลังสร้างปัญหาหนักในหลายที่เลย อย่างเกียวโตนี่ชัดมาก หรือแถวแถวฟูจิซัง คนท้องถิ่นเขารู้สึกว่าชีวิตประจำวันมัน ลำบากขึ้น ความแออัด ย่างกันใช้รถไฟรถบัสที่พักอะไรพวกนี้ มันก็คือต้นทุนแฝงที่มาพร้อมกับรายได้ท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะ
ก็น่าคิดนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ดูดีขึ้นเนี่ยมันคุ้มกับคุณภาพชีวิตคนในประเทศที่อาจจะแย่ลงหรือเปล่า แล้วตัวเงินเยนอ่อนเองล่ะครับ ที่ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันกระทบคนญี่ปุ่นเองยังไงบ้าง
อันนี้เป็นดาบสองคมที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือเงินเยนอ่อน แน่นอนดึงนักท่องเที่ยวได้เยอะจริง แต่พอมันอ่อนค่ามากๆ ของที่นำเข้าทุกอย่างมันก็แพงขึ้นหมดเลยไงคะ
ครับ
มันก็เลยเกิดเงินเฟ้อ ค่าครองชีพพุ่งสูงปรี๊ดเลย กัดกินกำลังซื้อคนญี่ปุ่นหนักมาก มีข้อมูลด้วยนะคะว่า ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารของครัวเรือนญี่ปุ่นเนี่ย เฉลี่ยปาเข้าไป 30%ของรายจ่ายทั้งหมดแล้ว สูงสุดในรอบแบบ 40 กว่าปีเลยนะคะ อย่างข้าวหน้าไข่หอยเม่น หรือที่เรียกอูนิด้งนะคะบางร้านราคาพุ่งไป 15,000 หรือ 18,000 เยนต่อชามแล้วค่ะ
4-5,000 บาทเลยนะ
คือมันกลายเป็นอาหารหรูไปเลยที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาบอกว่าแบบกินไม่ไหวแล้วจริง ๆ
และถ้าเราขยับไปดูเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวหลักของเขาล่ะครับ การส่งออก
ค่ะ ภาคส่งออกนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดแข็งหนึ่งที่ คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่แต่สำคัญมาก คือญี่ปุ่นเป็นผู้นำโลกด้านวัตถุดิบต้นน้ำของเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ก็อย่างเช่นซิลิคอนเวเฟอร์ค่ะ แผ่นกลมๆ ที่เป็นฐานทำชิปนะคะ บริษัทญี่ปุ่นอย่างชินเอสึเคมิคอลกับซัมโก้เนี่ยครองตลาดโลกส่วนนี้รวมกันกว่า 60%เลยนะคะ หรือพวกสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการผลิตอย่างโฟโตเรซิสที่ใช้ฉายแสงสร้างลายวงจรบนเวเฟอร์ บริษัทอย่าง JSR หรือ TOK ของญี่ปุ่นนี่ก็คือตัวท็อปของโลกเลย พูดได้ง่ายคือ ถ้าไม่มีวัตถุดิบสำคัญพวกนี้จากญี่ปุ่น โลกก็ผลิตชิปไฮเทคยากมากค่ะ
แต่ข้อมูลล่าสุดที่ผมเห็นมา มันบอกว่าการส่งออกรวมของญี่ปุ่นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย มันลดลง 2.6%ต่ำสุดในรอบ 4 ปีเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทั้งๆที่มีจุดแข็งตรงนี้อยู่
นี่แหละค่ะ อีกแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่ว่า คือการส่งออกเขากำลังโดนบีบจากสองทางเลย ทางแรกคือสหรัฐมีการขึ้นภาษีสินค้าบางอย่าง อีกทางที่สำคัญมากๆ คือจีน ซึ่งเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะคะ ลดการสั่งซื้อลงเยอะมากทำให้ญี่ปุ่นตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบลำบากมาก เหมือนเดินอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างสองมหาอำนาจเลย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ากับดักเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพันธมิตรหลักด้านความมั่นคงแบบสหรัฐใช่ไหมคะ แต่ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของวัตถุดิบเซมิคอนดักเตอร์ที่เขาเก่งมากๆเนี่ยดันกลายเป็นจีนซึ่งเป็นคู่แข่งทางเทคโนโลยีของสหรัฐ ถ้าญี่ปุ่นส่งออกให้จีนตามปกติ ก็อาจจะขัดใจสหรัฐ เสี่ยงโดนมาตรการอะไรอีก แต่ถ้าญี่ปุ่นยอมทำตามแรงกดดันของสหรัฐ ไม่ส่งออกของไฮเทคไปจีน หรือจำกัดการส่งออก ก็จะเสียรายได้มหาศาลจากตลาดที่ใหญ่ที่สุดไปเลย
แล้วเขาพยายามหาทางออกยังไงครับ กับดักนี้มันดูเลี่ยงยากมาก
เขาพยายามใช้นโยบายที่เรียกว่าเหยียบเรือสองแคมอย่างระวังมาก ๆ คือพยายามรักษาช่องทางเศรษฐกิจไว้ทั้งสองฝั่งเลย เข้าร่วมข้อตกลงการค้าทั้ง CPTPP ที่ไม่มีจีน
ครับ
และ RCEP ที่มีจีนเป็นสมาชิกหลักด้วย ขณะเดียวกันก็กระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับสหรัฐแน่นปึก ผ่านกรอบควอดที่มีอินเดียออสเตรเลียร่วมด้วย เพื่อถ่วงดุลจีน แต่ก็เป็นการบริหารความสัมพันธ์ที่ยากลำบากมากๆค่ะ อีกเรื่องเลยญี่ปุ่นเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์แล้ว ประชากรลดลงต่อเนื่องมา 14 ปีแล้วนะคะ มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2040 เนี่ย ญี่ปุ่นอาจจะขาดแรงงานถึง 11 ล้านคน เยอะมากค่ะ ตอนนี้ประชากร1ใน 4 ของประเทศ อายุเกิน 65 ปีไปแล้ว ซึ่งมันก็สร้างภาระมหาศาลกับงบประมาณด้านสวัสดิการสังคม ตอนนี้ปาเข้าไป 28%ของรายได้ประชาชาติแล้วค่ะ มันกำลังเปลี่ยนโฉมประเทศที่เคยเป็นโรงงานของโลก ให้กลายเป็นประเทศที่อาจจะไม่มีคนทำงานในอนาคตได้เลย ทางออกที่ญี่ปุ่นกำลังเดิมพันอย่างหนักเลยนะคะ ก็คือเทคโนโลยีอัตโนมัติค่ะ หุ่นยนต์แล้วก็ AI เขาไม่ได้มองแค่ว่าเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาขาดคนทำงานนะ แต่เขามองไปไกลกว่านั้นว่า นี่อาจจะเป็นการสร้างโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เปลี่ยนวิกฤตประชากรเนี่ยให้เป็นโอกาสในการเป็นผู้นำโลกด้าน automation ไปเลย
ญี่ปุ่นก็เก่งเรื่องหุ่นยนต์ในโรงงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ การเอามาใช้ในภาคบริการหรือดูแลคนแก่เนี่ย มันง่ายเหมือนกันไหมหรือมีอุปสรรคอะไรบ้าง
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือแม้ว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกเรื่องหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะคะ แต่การเอามาปรับใช้ในภาคบริการหรือการดูแลมนุษย์จริง ๆ เนี่ย มันซับซ้อนกว่าเยอะมากค่ะ ทั้งเรื่องต้นทุน เรื่องการพัฒนาให้หุ่นยนต์มันมีปฏิสัมพันธ์กับคนได้ดีๆอะค่ะ การยอมรับของสังคมด้วย แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่ต้องรองรับ แต่เหมือนญี่ปุ่นก็ไม่มีทางเลือกอื่นมากนักแล้วล่ะค่ะ ก็เลยทุ่มเททรัพยากรไปทางนี้เยอะมาก เราจะเริ่มเห็นการนำร่องใช้หุ่นยนต์ในร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร หรือแม้แต่ในบ้านพักคนชรามากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ รัฐบาลก็เคลื่อนไหวหลายด้านเลยค่ะ มีการอัดฉีดเงินทุนมหาศาล สนับสนุนสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี ตั้งเป้าเลยนะคะว่าจะเพิ่มเงินลงทุนให้ได้ 10 เท่าภายใน 5 ปี ส่วนเรื่องอุตสาหกรรมชิปที่เคยรุ่งเรืองมากๆ แต่หลังๆแผ่วไปก็มีความพยายามครั้งใหญ่ที่จะฟื้นฟู มีโครงการชื่อ Rapidus ค่ะ เป็นการรวมตัวของบริษัทใหญ่ ๆ ในญี่ปุ่นเลย ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายมาก คือจะผลิตชิปขั้นสูงระดับ 2 นาโนเมตรให้ได้ภายในปี 2027 มีไม่กี่บริษัทในโลกที่กำลังพยายามไปถึงจุดนั้น การที่ญี่ปุ่นตั้งเป้าตรงนี้ก็แสดงว่าเขาอยากกลับมาเป็นผู้ผลิตชิปตัวจริง ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตวัตถุดิบแล้ว นอกจาก Rapidus แล้ว ญี่ปุ่นก็ยังดึง TSMC บริษัทชิปเบอร์หนึ่งของโลกจากไต้หวัน ให้มาสร้างโรงงานใหญ่ที่คุมาโมโตะได้สำเร็จด้วย ก็เป็นการเสริมสร้างระบบนิเวศเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศครั้งสำคัญเลยค่ะ
ฟังดูมีความพยายามเยอะมากในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ แต่ถ้ามองสถานการณ์ล่าสุดจริง ๆ ตอนนี้ สัญญาณต่างๆ มันดูเป็นบวกหรือลบมากกว่ากันครับ
ยังเป็นภาพที่ผสมผสมกันอยู่ค่ะ ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น มีสัญญาณที่น่าสนใจจากธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ BOJ นะคะ ที่เริ่มส่งเสียงว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคต หลังจากที่ดอกเบี้ยต่ำติดดินมานานมาก เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะเริ่มเห็นสัญญาณค่าจ้างแรงงานขยับขึ้น ตลาดแรงงานก็ตึงตัวมาก ซึ่งอาจจะสะท้อนว่าเศรษฐกิจเริ่มร้อนแรงขึ้นบ้าง อีกด้านหนึ่งก็มีค่ะ คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนโดยรวมเนี่ยกำไรกลับลดลงครั้งแรกในรอบ 8 เดือนเลย ก็เป็นผลจากเรื่องภาษีสหรัฐ แล้วก็อุปสงค์จากจีนที่ลดลงอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นแหละค่ะ ขณะเดียวกันคนญี่ปุ่นทั่วไปก็ยังเจอปัญหาค่าครองชีพแพงเงินเฟ้อสูงอยู่ นี่คือความซับซ้อนของสถานการณ์ปัจจุบันเลยค่ะ ภาพรวมเศรษฐกิจยังคงไม่แน่นอนสูงอยู่ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มีทั้งแรงกดดันจากปัญหาภายในทั้งค่าเงิน ประชากร และก็แรงบีบจากข้างนอก ทั้งเศรษฐกิจโลก ภูมิรัฐศาสตร์ แต่ขณะเดียวกันก็กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยี ทั้งหุ่นยนต์ AI และก็การฟื้นอุตสาหกรรมชิป
มันเป็นภาพของประเทศที่กำลังต่อสู้อย่างหนัก เพื่อกำหนดอนาคตตัวเองจริง ๆ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ท่ามกลางแผ่นดินไหวทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่นี้ ญี่ปุ่นจะสามารถใช้เทคโนโลยี ความมุ่งมั่นของเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครั้งใหญ่ได้ไหม จะสร้างโมเดลเศรษฐกิจใหม่ กลับมาผงาดบนเวทีโลกในฐานะผู้นำนวัตกรรมได้อีกครั้งหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้ มันจะรุนแรงเกินไป จนทำให้ญี่ปุ่นค่อยๆ กลายเป็นมหาอำนาจที่เลือนหายไปจากเวทีเอเชียอย่างเงียบๆ นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนนะคะ เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร